สวัสดีครับ อยู่กับผมเขตฟ้าสปอยหนังนะครับ หนังที่เราจะมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือล่าคนโคตรพลัง หนังจะสนุกและมันแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมามีการกล่าวถึงผู้มีพลังวิเศษภายในเรื่องจะไม่ทราบว่าที่มาที่ไปของพลังเหล่านี้มันมาได้ยังไง ส่วนมากจะตกทอดมาแบบรุ่นสู่รุ่น พ่อหรือแม่มีลูกมักจะมีพลังด้วยเช่นกัน ผู้มีพลังวิเศษในอดีตนั้นอยู่ร่วมกับบุคคลทั่วไปได้ พวกเขาใช้พลังของพวกเขาในการช่วยเหลือผู้คนมากมาย แต่แล้วโลกของเราก็ได้เปลี่ยนไปมีเทคโนโลยีเข้ามามากมาย ทั้งเครื่องจักรที่สามารถทำแทนพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้มีพลังวิเศษนั้นถูกมองว่าพวกเขานั้นอันตรายและไม่จำเป็นอีกต่อไป จึงเกิดกฎหมายควบคุมไม่ให้ใช้พลังวิเศษ ไม่ว่าจะทั้งการทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ตาม พวกเขานั้นรู้ดีว่าไม่อาจต่อกรกับผู้มีพลังพิเศษได้ง่าย ๆ เลยสร้างหุ่นรบที่มีชื่อว่าการเดียนมาเพื่อจัดการเหล่าผู้มีพลังวิเศษที่ทำตัวเป็นพวกนอกคอกและใช้พลังในทางที่ไม่ดีโดยเฉพาะ ในขณะเดียวกันนั้นได้เกิดยาเสพติดชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าไซขึ้นมา เป็นยาที่สร้างจากน้ำไขสันหลังของผู้มีพลังวิเศษ มีราคาที่สูงมากๆเลยทีเดียว เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ฉากแรกเราจะเห็นว่าพ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้นั่นก็คือคอนเนอร์พระเอกของเรื่องที่มีพลังในการใช้ไฟฟ้า และแม่ของเขาที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ เพราะเหนื่อยล้าจากการทำงาน เราจะสังเกตได้ว่าที่มือของเธอนั้นมีบางอย่างที่ดูเหมือนไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ เพราะเธอนั้นกำลังป่วยอยู่ เธอเป็นเนื้องอกในสมองทำให้เธอไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ เลยทำให้พลังนั้นย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง นอกจากแม่ของคอนเนอร์จะป่วยแล้ว ทั้งคู่ยังมีค่าห้องค่าบัตรค่าปรับหมวกกันน็อกและอื่นๆอีกมากมายที่ต้องหาเงินมาจ่าย ตัดมาด้านของตำรวจที่กำลังปราบปรามเหล่าผู้มีพลังวิเศษ ส่วนมากนั้นจะเป็นพวกที่ขายยาไซกัน หรือก็คือจับพวกพลังวิเศษด้วยกันเอง มาดูดเอาน้ำไขสันหลังมาทำยาไซเช้าวันรุ่งขึ้นคอนเนอร์ได้มานั่งรอเหล่าคนที่จะมาจ้างงานพวกเขาไปทำงาน ตรงนี้เปรียบเสมือนป้ายรถเมล์เลย ใครอยากจ้างผู้มีพลังก็จะมาจุดนี้ และก็จะจ้างว่าต้องการพลังอะไร ระดับไหนกี่คนแบบนี้เป็นต้น แต่ระหว่างที่คอนเนอร์กำลังรอให้คนมาจ้างงานนั้น ก็มีรถตู้สีแดงแปร๊ดคันหนึ่งขับเข้ามา เพื่อนของเขาเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นเชียวนะ เป็นพวกขายยาไซฉันไม่ยุ่งอยู่แล้ว พวกทำผิดกฎหมาย ฉันจ่ายก่อนเลย หกพันสำหรับใครที่จะทำงานกับฉัน ฉันสนใจงานนี้ป่ะไปกันเลย คอนเนอร์จำใจต้องไปทำงานกับแกเรตเพราะต้องการเงินเพื่อที่จะมารักษาแม่ของเขา และงานแรกของคอนเนอร์นั่นก็คือการเข้าไปขโมยสารบางอย่างที่มีส่วนประกอบในการทำไซคอนเนอร์ทำลายประตูไฟฟ้าที่มีไฟแรงถึง หมื่น วัตต์ได้อย่างสบาย แกเรตเห็นดังนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่าคอนเนอร์มีพลังไฟฟ้าระดับ ห้า ขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับ การแบ่งสเกลพลังนี้จะแบ่งเป็น ห้า ระดับนั่นก็คือจาก หนึ่ง กากสุดไป ห้า โหดสุด แกเรตพาคอนเนอร์เข้าไปพบกับมากัส เราจะรู้ทันทีเลยว่าแกเรตนั้นทำงานให้กับมากัส และฉากนี้จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่านีอาเขาอยู่ติดกับมากัสตลอดเวลา วันถัดมาแกเรตชักชวนคอนเนอร์ไปทำงานด้วยอีกครั้ง เพราะแกเรตคิดว่าพลังของคอนเนอร์นั้นต้องมีประโยชน์ต่อตัวเขาแน่นอน แกเรตฝึกฝนให้คอนเนอร์ใช้พลังให้เป็น เพราะคอนเนอร์นั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนนั้นเก่งแค่ไหน หลังจากฝึกฝนอย่างหนักงานต่อไปก็มาทันที เป็นการปล้นธนาคารเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียว แต่ก็ผ่านมันมาได้อย่างฉลุย หลังจากปล้นเสร็จระหว่างที่กำลังหนี ได้ถูกโดรนควบคุมตัวไว้คอนเนอร์เห็นดังนั้นทำการสอยโดรนลำนั้นทันทีทุกคนอึ้งเป็นอย่างมากเพราะไม่เคยมีใครทำลายโดรนของตำรวจได้มันแข็งแกร่งมากเพราะแค่ลำเดียวนั้นก็สามารถจัดการผู้มีพลังพิเศษได้เป็นแก๊งคอนเนอร์ได้กลับมาที่ฐานลับของมากัสพร้อมเงินที่ปล้นมาแต่ระหว่างนี้มีการลอบสังหารมากัสเกิดขึ้นทำให้คอนเนอร์นั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนีอาเห็นว่าคอนเนอร์นั้นบาดเจ็บเธอได้ใช้พลังของเธอในการรักษาแผลให้หายไปในทันทีฉากนี้เราจะรู้เลยว่าพลังของนีอาคือการรักษาและที่เธอต้องอยู่กับมากัสตลอดเวลาเพราะมากัสกำลังป่วยและต้องใช้พลังของนีอาในการรักษาแลกกับการที่นีอาจะได้เสพยาไซและทำงานใช้หนี้แทนพ่อของเธอวันต่อมาคอนเนอร์ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำเพราะว่าเขานั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีต่างๆแกเป็นคนร้ายที่มาปล้นธนาคารใช่ไหมไม่ใช่ครับผมไม่ได้ปล้นนะครับโอเคงั้นเชิญกลับได้คอนเนอร์รอดจากการสอบปากคำอย่างหวุดหวิดและเขายังได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเผาทำลายยาไซล็อตใหญ่อีกด้วยที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้คอนเนอร์เสนอกับมากัสว่าเขาจะปล้นรถขนยาไซแต่แลกกับตัวของนีอาเพื่อให้นีอานั้นมารักษาแม่ของเขามากัสตอบตกลงในการร่วมภารกิจนี้ด้วยและแล้วการปล้นรถขนยาไซก็มาถึงทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่คอนเนอร์วางไว้เป๊ะแต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพวกของมากัสได้ก่อกบฏยิงเหล่าทีมของแกเรตตายเรียบเหลือเพียงคอนเนอร์และแกเรตสองคนเท่านั้นที่รอดมาได้ทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากแม่ของคอนเนอร์อาการเริ่มทรุดแรงขึ้นยิ่งทำให้คอนเนอร์นั้นกดดันมากขึ้นคอนเนอร์ตัดสินใจไปหาตำรวจคนนั้นคนที่เคยจับเขามาสอบปากคำเขาเสนอว่าจะบอกที่อยู่ของพวกมากัสแลกกับการที่เขาได้ตัวนีอาเพื่อมารักษาแม่ของตนและคอนเนอร์จะเข้ามอบตัวต่อตำรวจท่านตำรวจไม่รอช้าตอบตกลงทันทีและได้นำกองกำลังเข้าปราบปรามฐานทัพลับของมากัสทำให้ตัวของมากัสนั้นหนีตายแต่ระหว่างนี้มากัสก็เจอเข้ากับพวกของแกเรตและคอนเนอร์ที่กำลังดักรออยู่แล้วทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะกันขึ้นอย่างรุนแรงแต่บทสรุปเรื่องนี้ย่อมเป็นของฝั่งพระเอกคอนเนอร์เอาชนะมากัสมาได้และขอให้นีอานั้นไปรักษาแม่ของตนแต่นีอากลับปฏิเสธพร้อมแสดงรอยแผลที่เคยรักษาให้คอนเนอร์ก่อนหน้านี้เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าพลังของนีอานั้นจะดูดซับเอาความเสียหายเข้ามาใส่ร่างตัวเองแสดงว่าถ้านีอารักษาแม่ของคอนเนอร์นีอาก็จะตายแทนแม่ของคอนเนอร์คอนเนอร์คิดหนักเป็นอย่างมากก่อนจะตัดสินใจบังคับนีอาให้รักษาแม่ของตนซะและขณะนี้นีอากำลังรักษาแม่ของเขาอยู่คอนเนอร์กลับทนไม่ได้ที่เห็นคนอื่นต้องมาทุกข์ทรมานแทนแม่ของเขาเลยสั่งให้นีอาหยุดรักษาซะแม่ของคอนเนอร์เห็นดังนั้นภูมิใจในตัวลูกชายของเธอและสั่งเสียแก่คอนเนอร์ก่อนที่เธอนั้นจะสิ้นลมหายใจไปเรื่องราวทั้งหมดก็สิ้นสุดลงตรงนี้คอนเนอร์ได้ไปส่งนีอาและบอกว่าให้เธอไปไหนก็ได้ที่อยากไปเธอเป็นอิสระแล้วส่วนตัวของคอนเนอร์นั้นเขาจะไปที่ไหนไม่มีใครทราบแล้วก็ตัดจบตรงนี้เลยนะครับสำหรับหนังเรื่องล่าคนโคตรพลัง